โอ้ง่ายเลยครับผม
เอาไปไว้ใส่ ห่อข้าวนะครับ บุญข้าวประดับดินสิฮอดสิถึงเนี่ยครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวบอย ขวัญชัย Channel ครับ สวัสดี FC พี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับผม มื้อนี้บ่าวบอยนะครับ มาเลาะ เบิ่งเห็ดนะครับ กับพี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับ แล้วก็มาขุดมันนำครับผม ได้อันใดก็เอาอันนั้นเนาะพี่น้องครับ ชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ วิธีการหาอยากหากินครับ ของ คนอีสานครับผม ฝากพี่ตอนน้องครับ มื้อนี้บ่าวบอยกะ บ่มีหยัง หลายครับผม พาพี่น้องมา หาอยากหากินคือเก่าครับ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อนะครับผมบ่าวบอยขวัญชัย Channel พี่หัวดินถิ่นอีสานนะครับผมฝากเป็นแห่งเอกแห่งใจให้นำนี้ด้วยครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นเขี้ยมันเขี้ยหนึ่งครับ ครับผม เขี้ย เห็นเป็นเขี้ยครับผมแต่ว่าบ่รู้มันแม่นบ่ ขุดเบิ่งก่อนครับผมพี่น้อง ขุดมันเทียนครับผมพี่น้อง มันเทียนมันนกมันนกมันนกครับ มันเทียนมันนกครับผม โอ้ แม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คอยคนนะ <laughs> นึกว่าอันบ่แม่นนะผมพี่น้อง เอาไหมครับเอาอีกที่เหลือครับพี่น้องผม บ่าวบอยสิเอาหัวมันขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม ลุ้นกันครับ โอ้ยหักพี่น้อง ปื๊ดพุ่นนะครับ หักพี่น้องคนไหนยังบักหลายเลยครับ ป๊าด พี่น้องผมพุ่นนะครับ หัวไง หัวบักไงเลยครับผม โอ้โห มีเงามันครับผมเงาที่ บ่าวบอยขุดไปครับมันเทียนครับผมมันนกครับ หัวใหญ่ขนาดครับผม นี่ปลายยังบ่ทันได้สุดครับผมพี่น้องเลิกแห้งครับ บีบยาวครับโอ้จุดพี่น้องเบิ่ง บ่าวบอยแทกครับ ศอกหนึ่งครับผม ศอกพับหนึ่งนะครับ ยาวครับ ขอบคุณนะครับผม โอ้หักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ยำไปพร้อม ยำไปเต้ในดงครับผมพี่น้อง นะครับ มันนกครับผมพี่น้องมันนกมันนก มันนกครับ ถมไว้ก่อนครับผม ตรงนี้ก็ยังคือเก่าครับเพราะว่าเขาบ่ได้ขุดเอานะครับบ่ได้ขุดอัน หน้าดินเพิ่นออกครับขุดหาเพิ่นออก ครับผมพี่น้องบ่าวบอยเห็นอีก เครือหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้บ่าวบอยขุดเครือนี่ครับ ขุดมันนกครับผมนี่เครือหนึ่งครับผม เครือหนึ่งครับ มาหลุดน้ำกันครับว่าบ่าวบอยสกุดได้บ่ครับเพราะว่าไก่ อยู่ไก่กุกกิ๊กครับผม พ่อพี่น้องเพิ่นขุดนะครับผมหลุมเก่าเพิ่นครับ อยู่ไกลกันอยู่ครับ ไปคนละหมองครับผมพี่น้อง เห็นหัวแล้วครับพี่น้องผม เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง ขุดมาน้ำกันครับพี่น้องผม เบิ่งมาลุ้นกันครับ พี่น้องเบิ่งน้ำกันไกลๆครับผม นี่บ่าวบอยสิขุดได้บ่ครับหัวนี่สิบ่ค่าหัก ไม่บ่พี่น้องผม แต่เท่าใดก็เอาครับผมหัวนี่ เกิดว่าเพิ่นเอายากนะครับ เพราะ ไก่เงาต้นจิกครับผมต้นจิกไง เจ็บมือ ไม่ได้เอาถุงมือมานำครับผมพี่น้อง มือกับบาด โอ้พี่น้องเอ้ยเหงาใหม่อีหลีครับ ลงบ่ได้เลยครับผมพี่น้อง มันเป็นขึ้นลงไดเนาะ ไปยกย้อนหัวลงทางไดเนาะ เอา ปลายเงาห้าคนออกกันครับนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเอาออกบ่ได้ครับ ว่าสิหักเลยครับอันนี้ นี่ โอ้ได้แล้วครับผมพี่น้อง โอ้หัวปักใจนะครับ มันนกครับผมพี่น้องมันนกมันนก นะครับ งามเลยครับผม พี่น้องเห็นไหมครับ หัวบักใหญ่บักงามเลยครับผม มันนกครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้มันเด้อนะครับผมพี่น้องผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับบ่าวบอยที่ถมหลุมกันครับผม ซับหัวข้างในแล้วครับ หัวมันอยู่ข้างในครับ หัวนี่ขึ้นมา มันหน่อยเลยพี่น้อง ผสมเครือเลย แต่เท่าใดก็เอาครับซ้ำคาของมือนี่ก็เอาครับพี่น้อง ขุดเนี่ยครับดินข้น พี่น้อง มาสักนี่แหละครับ ดินแกนครับผม
นะครับ ปล่อยเลยครับเกียร์หนึ่งครับ หันบ่าวบอยเอาเกียร์บักไงหัวบักไงพี่น้อง
อันนี้ก็สิได้บ่อ่านค่าหักไป
หากไม่ขึ้นหลาย เห็นหัวหรือบ่ ขุดมัน มันนกมันเทียนครับ
มันครับโอ้ ใส่ลาย
มีหัวบ่มู
บนนี้ดิ นี่ หัวปนใหญ่ปานใดครับ เขี่ยปนนิดหน่อยนึงครับผม อุ้ย เงียนไปเลยอ่ะ หัวงามอยู่
มาบอยกำลังขุดครับ หัวเป็นสียาวลงไปเลิกเติบอยู่เด้พี่น้อง
หัวนี่ หัวงามอยู่ด้วยครับผมหัวนี่ ยาวนั่น โอ้ ที่หักกันแล้วครับผม หักแล้วครับ
โอ
โอ้
้
เอาบ่ได้ครับผมค่างาใหม่ครับพี่น้อง
งามอยู่ครับพี่น้อง แซ่บเลยเด้ครับนี่มันนกมันเทียนนี่ครับเบิ่ง แซ่บครับ
หอมมากเลยครับ ค่าหักใหม่ครับบางสั้นที่ได้ยาวกว่านี้อยู่ครับผม
ขุดแล้วเขาก็ถมไว้ครับ
เครือเพิ่นก็ยังดินคือเก่าครับนี่ครับ ฟังทางนี้เขาบ่เอาออกเอาหากเพิ่นออกครับ
ถมไว้พี่น้อง ถมไว้เพิ่นเกิดอีกปีหน้าครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างหัวลงอีกแล้วครับนี่
เอา ครับ
งามครับเบิ่งหัวนั่นให้งามพี่น้อง
นี่หัวนี่แบบใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บนี่ครับนี่ราชินีมันคือกันครับคล้ายๆกันกับ มันแซงนะครับ
หัวบักใหญ่เลยครับผม
เอาไปใส่ ห่อเขานะครับ บุญเขาประดับดินสีหอดสีเถิงเนี่ยครับพี่น้องครับ อีกเคี่ยนึงครับเคี่ยแบบใหญ่เลยครับพี่น้อง
กินทางก็
ดินลมดีเลย
เคี่ยนี่เคี่ยบักใหญ่นึงพี่น้องผมพุ่นน่ะ
ที่มีหัวบ่เคี่ยใหญ่ก็ได้ลองเบิ่ง
เบิ่งหัวมันครับผมพี่น้อง ถ้ามีหัวนี่หัวบักใหญ่เลยครับผมโอ้หากใหม่กระลายพี่น้องนี่เป็นต้นใหม่ ออกมาเขาสีสาบดิน มันบ่แม่นเสียมขุดมันไว้ครับโอ้ย ดังปุกปุกอยู่กัน ขุดคนละลายวะ ขุดลายพี่ป่ะ เป็นทางก่อน
เราบอยกำลังขุดครับ เขี้ยนี่แบบใหญ่เลยครับพี่น้อง
เขี้ยใหญ่แต่บ่รู้ว่าหัวเพิ่นสิซ้ำใด
ออกมีแสงแดดนี่นะครับ
เขี้ยใหญ่ครับผมพี่น้องแต่บ่รู้ว่ามีหัวบ่ครับ หัวเพิ่นสิซ้ำใดเนาะพี่น้องผม <laughs> นี่เด็กหัวเพิ่น เห็นหัวแล้วครับ หัวกับเคลื่อนที่ซ้ำกันบ่พี่น้อง
อุ้ย
อันนี้ปูยาครับปูยาตัวนี้
ใส่หัวเพิ่น
ปูยานี่
ก็หน่อยตัวนี้
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
ใหญ่เติบอยู่ เสียมดีที่สมันสั่น จริงบ่ได้เลิกปันใด
ลงลึกอีหลีได้พี่น้องครับ
คน ไปเข้าหนึ่งก็ที่สุดเสียมแล้วพี่น้อง
บางหัวนี่ยาวเป็นเมตรพุ่นเด้ครับ
ดิน
ดินแค่ในดินเพิ่นลม
ได้ ดินได้ครับผม
อันนี้ยาเพิ่น เฮ้ย สุดละ
มันก็จะมาหัวหน่อยเลย
นี่ซ้ำนี้
นี่นะ
มันใหม่โอ้ย หัวบ่สมโต
มันใหม่มากพี่น้อง เพิ่งเครือบักง่ายหนึ่งพี่น้องพุ่นนะ
นะครับ
เพิ่งเครือเพิ่นครับ
เครือบักง่ายครับ แต่ว่าหัวบ่สมเลย มันใหม่
มันหน่อยเลย
เขาเจ้าอะไรใหม่
มันมีอีกบาท
บ่มีหัวเดียวนี่ นะครับ
หัวเดียวอีหลี
เอาถมใหม่
เป็นไปล่าไงอะ
เขี่ยแบบนี้
เคี่ยไง
หัวสีซ้ำแข้ง
ข่อยขุดอันเคี่ยนั่นข้างน้อยกว่านี้มันยังหัวบักใหญ่นึงเว้ย ไปเอาเคี่ยนี่ก่อน เอาเคี่ยนี่ก่อน
ครับครับ
มาเบิ่งเคี่ยนี่ครับ
แค่นั้นครับ
พี่น้องเคี่ยหนึ่ง อยู่แล้วมีความสุขเราก็อยู่ไปครับ กินง่ายอยู่ง่ายก็อยู่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย แห้งถูกแห้งมีแต่ปัญหานะครับอยู่น้ำกันบ่ได้ จะไปเฮ็ดหยัง
เห็นหัวนี่บ่
นี่นะ หัวนี่จะบ่หัวใหญ่ก่อน เขี้ยใหญ่ๆนี่บ่ มันหักบ่อย เดี๋ยวก่อนนะ สับแล้วครับผม โอ้หัวนี่หัวใหญ่ก็เขี้ยใหญ่พี่น้อง
ปาดื
อ ด
หัวนี่
ใช่ ครับเจอนะหน่อย ไปหาน้ำพี่พี่ เครื่องมัน
พี่น้องหัวบักใหญ่เลยหัวนี่ครับ เอาไปผลกันในห่ม
บ่
หัวแบบใหญ่เลยพี่น้องครับ หัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องหัวนี่ครับ
ยาเพิ่นครับผมคุณน่ะปักเหย้านึงครับยาเพิ่นครับ
นะครับ แบบนี้
พี่น้อง เกลี่ยดินออกครับ
เคี่ยหน่อยๆหัวใหญ่ๆ
เขี่ยหน่อยหัวบักใหญ่ก็อันเขี่ยเมื่อกี้นี่อีกพี่น้อง
เอาทั่วพี่น้องมึงไง
แกะดินออกเรียบร้อยครับผม นะครับ
นะครับ
แขนหนึ่งพอดีครับ
เอาบ่ทายบ่หาปกอ่ะ
อันนี้ครับ ชาหนักปก
หัวไงเลยพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวจังไปดูน้ำกันครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับผมบ่าวบอยสิขอตัวขุดมันก่อนครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขสุขคนเด้อนะครับผมสิ ขุดมันกับพี่ห้อยดินก่อนครับผม
คร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับผมสวัสดีบาย
บสวัสดีครับ